สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ zaxtole Gaming นะครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Oxygen Not Included ซีซั่นที่ สี่ ใน part ที่ สาม กันแล้วนะครับผม มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ บอกว่าการที่จะดูกาชานี่นะครับ ปล่องพวกเกเซอร์ต่างๆ นี่นะฮะผมไม่ต้อง ผมไม่จำเป็นจะต้องขุดเข้าไปดูนะครับ เพียงแค่ผมกด P และเลือก Quality ศูนย์เหรอ อันอันนี้เหรอ เป็น Quality ศูนย์เหรอ สัญญาณเหลืองที่ตรงนี้แล้วก็ดูบนซ้าย อ๋อ ภูเขาไฟ อันนี้คือภูเขาไฟ อ๋อ วิธีดูดูแบบนี้เหรอ อ๋อ ที่ผ่านมานี้คือผมต้องขุดเข้าไปดูตลอดเลยนะฮะ อ่า มี มี อ่า ดูซิ ขอของกิน อ่า เมล็ด เมล็ด เมิร์ชเหรอ ไม่อยากได้อะเพราะว่ามันมีละอองเกสร แล้วมีคนที่แพ้ละอองเกสรด้วยหรือเปล่าจำไม่ได้นะ อ่า ตรงนี้ อ่า ขอปรับเป็น ห้า เหมือนเดิมก่อนแล้วกันนะ ไหนมีตรงไหนอีกนะ อ่า ข้างบนหรือเปล่า อ่า นี่ไง นี่ไง ดูตรงนี้ ใส่ตรงนี้ แล้วก็มาดูตรงนี้ใช่ไหม ปล่องแก๊สคลอรีน โอเค ไม่ไปยุ่งมันดีกว่านะ คลอรีนเนี่ยผมยังไม่ต้องการนะ อ่า ตรงนี้ปรับเป็น ห้า ไปเหมือนเดิมก่อน มีอีกไหม มีอีกไหมเอ่ย มีอีกไหม ไม่น่ามีละมั้ง โอ้โห ลาวา ผมอยู่ใกล้ลาวามากเลยอะ ไม่มีแล้วเหรอ ทำไมมันน้อยจังอะ ทำไมดาวดวงนี้ทรัพยากรเกเซอร์น้อยจัง โอเคนะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันต่อ ดูซิอากาศหายใจ อากาศหายใจแจ่มเลยนะฮะ ทีนี้ผมอยากจะทำเป็น อ่า เจ้าห้องอาหารใช่ไหม ตอนนี้เขากำลังวิจัยอะไรอยู่ วิจัยอาหารใช่ไหม ตระเตรียมมื้ออาหาร โอเค ใกล้เสร็จละ อ่ะ เร่งเวลาสักหน่อยนึง เอ๊ะ ตรงนี้ผม ผมเปลี่ยนขึ้นไปให้เขามากั้น กั้น airlock ตรงนี้ดีไหม เปลี่ยนจุดกั้น airlock หน่อยละกัน เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็น อ่า ที่ปลูกผักนะฮะ บริเวณนี้ หรือไม่ผมก็อาจจะย้ายนะ ผมอยากได้ที่ปลูกผักบริเวณนี้ยาวๆสักหน่อย ผมอาจจะย้ายขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้แล้วก็ไป ไปทางนู้น โอเค น่าจะดีกว่านะ น่าจะดีกว่า ถ้าอย่างนั้น เอา airlock มาไว้ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ แล้วก็ต่อบันได ขึ้นมา อย่างนี้ นะฮะ แล้วทีนี้เนี่ยผมจะทำลายบันไดตรงนี้ เพราะว่าบันไดตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะฮะ อ่า ตรงนี้ก็ทุบไป เอาเป็น อ่า สิ่งก่อสร้าง ทุบบันไดไป อ่า เขาจะต้องทุบจาก ต้องมาจากข้างบนใช่ไหม ผมจะต้องให้เขาทุบยังไงดี อันนี้ให้เขาทำลายไปก่อนนะ วิจัยวิจัย อ่า เราต้องรีบวิจัยนะ ชักช้าไม่ได้ ต่อไปผมจะวิจัยอะไรดี ตอนนี้ อ่า กระเบื้องวิจัยแล้ว แล้วก็ การทำ oxygen ก็วิจัยแล้ว อ่ะ นี่ไงผมจะต้องกรองน้ำใช่ปะ ผมจะต้องกรองน้ำนะฮะ อ่า แล้วผมจะต้องทำถังเก็บของเหลวด้วย โอเค ทีนี้ผมจะต้องทำกระเบื้องตรงนี้ตั้งขึ้นมาหนึ่ง สอง เอ่อ กระเบื้องอาหารเหรอ กระเบื้องอาหาร ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ ความยาวกระเบื้อง ประมาณ ยี่สิบสี่ นะ ยี่สิบสี่ อ่ะ นับมาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โอ้ พอดีเลยแฮะ ขึ้นมานี่หนึ่ง ขึ้นมานี่หนึ่ง แล้วก็ประตูโปร่งใส่นี่ ใส่นี่ กระเบื้องใส่ข้างบนตรงนี้ ตรงนี้ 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 และตรงนี้ก็ต้องเป็นกระเบื้อง อ่า เป็น อันนี้เพิ่มเติมมา ใส่นี่นะฮะ ตรงนี้ให้เขาขุดเข้ามาเลย ขุดเข้ามาอย่างนี้ ข้างบนนี้เขากำลังจะขุดขึ้นไปถึงใช่ไหม เอ่อ ผมอยากให้เขาขุดตรงนี้ก่อนอะ เอามาตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ทำลายทิ้ง แล้วก็ตรงนี้เป็นสิ่งก่อสร้างก็มาทำลายทิ้งด้วยนะ เออผมจะต้องมีกระเบื้องระบายอากาศใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ต้องเอาออกสองตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ใส่กระเบื้องระบายอากาศ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้ ทีนี้ทำชั้นต่อไปฮะ แค่ชั้นเดียวผมว่าไม่พอกิน ชั้นต่อไป ตรงนี้ การตรงนี้ ประตูโปร่งตรงนี้ และตรงนี้ กระเบื้องตรงนี้ และตรงนี้ อาอาหารทำกี่ชั้นดี เอ่อ ข้างบนปลูกไม่ได้ละมั้ง มันเย็นนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมจะพยายามบำบัดทำให้มันอบอุ่นพอที่สามารถจะปลูกได้นะฮะ ถ้าอย่างนั้น มา ไม่ต้องคิดมาก ขออีกชั้นหนึ่ง ชั้นที่สาม เอ่อ แต่ว่ามันจะมีน้ำตรงนี้ ชั้นที่สามก็อย่าพึ่งนะฮะ ถ้างั้นก็อย่าพึ่ง วางแปลนเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน อ่า ลากมา อย่างนี้ สามชั้นไปเลย อันนี้ก็ขุดมา ขุดมา ขุดมา อย่างนี้ แล้วตรงนี้ก็ทุบทิ้ง อย่างนี้นะ โอเค วางแปลนเสร็จเรียบร้อย เร่งเวลาแล้วก็ให้เขาทำงานไปนะฮะ เอ้า ตรงนี้ไฟฟ้าหมด เอ่อ ผมคงจะต้องทำให้เขามาวิ่งนะฮะ ให้เขามาวิ่งวิ่งวิ่ง อืม วิ่งปั่นไฟอ่ะ อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน ไฟฟ้าหมดไม่ได้ไม่ได้ จะปล่อยให้ไฟฟ้าหมดไม่ได้ฮะ อ่า ตรงนี้อย่าเพิ่งนะ ถ้างั้นตรงนี้เอาเป็นแปด เอาเป็นระดับแปดให้หมดไปซะ อย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้เขามาทำตรงนี้ก่อนนะฮะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อ่า น่าจะได้ ผมน่าจะสามารถเพิ่ม เจ้าส้วมอันนี้นะ เพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งน่าจะได้นะ ตรงนี้ขอคนมาปั่นไฟหน่อยจ้า โอเค ตอนนี้ก็มีการปั่นไฟแล้วนะฮะ อ่า ผมคงจะต้องสั่งให้เขามาวิ่งตรงนี้อยู่เรื่อยๆสักพักหนึ่งนะฮะ เพื่อให้มีการ ปั่นไฟเข้ามาแล้วเขาจะได้สูบแก๊ส ไฮโดรเจนออกมาปั่นไฟตรงนี้ด้วยนะฮะ อ่า มีคน level up ใครเอ่ย Max Level Up อ่า งานวิจัยแต่ว่า อ่า ขีดสีแดงตัวนี้มันเกินนะ ยังไม่เอาแล้วกัน เดี๋ยวเขาจะเครียดเกินไปนะฮะ โอเค ตอนนี้ระบบอากาศก็กลับมาใช้งานได้แล้วนะฮะ ทีนี้ปลูก อ่า ต้น มีวูด มาเลย อ่า เอาสักแค่ห้าก็พอมั้ง อ่า ตอนนี้ให้เขาปลูกไปก่อนนะ เอาปลูกเก้า พอเขาปลูกไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยลด ความสำคัญลงทีหลังนะ อากาศหายใจยังแจ่มอยู่นะ ยังแจ่มอยู่ ยังแจ่มอยู่ อ่า ตรงนี้มีไฮโดรเจนใช่ไหม ไฮโดรเจนมันขึ้นมาถึงนี่ละ ผมอยากจะสูบมาเก็บจังเลย เอ๊ะ ผมทำ อ๋อ ตัวคัดกรองผมทำแล้วใช่ปะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ของาน ของานตรงนี้หน่อยนึง หน่อยนึง เครื่องสูบแก๊ส เอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็คัดแยกแก๊ส มานี่นะฮะ อ่า เขียวเข้ามาขาว แล้วทีนี้ อันนี้เนี่ย เดี๋ยวจะให้เป็นไฮโดรเจน ออกมานี่เลยนะฮะ ออกมานี่เลย อ่า หลบนิดนึง แล้วก็ เข้าถังนี้ไปเลย ทีนี้ผมก็จะได้แก๊สไฮโดรเจนของผมคืนมาแล้วนะ อันนี้เอามาหลบตรงนี้ซะหน่อยนะ ไกลๆ ไป มาไว้ตรงนี้ เหลือไฟฟ้า ไฟฟ้าผมเอาตรงนี้น่าจะได้ น่าจะได้ น่าจะได้ เอาแก๊สไฮโดรเจนคืนมา ซะ อ่า ตรงนี้เสร็จแล้ว ให้เปลี่ยนเป็น อ่า แก๊ส แก๊ส แก๊สไฮโดรเจน โอเค เรียบร้อยแล้วนะ เหลือแค่ไฟฟ้านะ อ่า มีสมาชิกใหม่ขออาหาร อาหารไม่มี มีออกซิเฟิร์น อ่ะ เอามาเลย อืม ถ้าพูดถึงเรื่องอากาศนี่ผมสามารถเอาคนเข้ามาเพิ่มได้นะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องอาหารนี่ยัง ยังก่อน ผมขอทำฟาร์มตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะ สักชั้นหนึ่งก็ยังดีนะฮะ อ่า ข้างบนนี้เอาเป็นเจ็ด อย่าเพิ่งทำนะข้างบน ข้างบนนี้อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ทำข้างล่างก่อนนะ อ่าเขาเขามาวิ่งอยู่เรื่อยๆเลยอะ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ต้องละมั้ง ตรงนี้ไม่ต้องละเอาความสำคัญขั้นหนึ่งไปซะ เอ่อสูบแก๊สได้อย่างดีนะตรงนี้เริ่มหนาแน่นแล้วแก๊สตรงนี้เริ่มหนาแน่นละ เขาเริ่มไม่สูบแก๊สออกมาแล้วนะผมทำทำถังเก็บแก๊สอีกดีไหมเอาไว้เก็บแก๊ส oxygen นะฮะ อืม ตรงนี้ก็เริ่มใกล้จะหนาแน่นละ ผมคิดว่าผมน่าจะทำถังเก็บแก๊สนะ ตรงนี้เป็นยังไงโอเคตรงนี้เริ่มสูบแก๊สไฮโดรเจนกลับมาแล้วนะฮะ แก๊สไฮโดรเจนที่ผมทำเสียไปเนี่ยอ่าตัวนี้เดี๋ยวให้เขาดัน ให้เขาดันแก๊สไฮโดรเจนกลับลงมานะเดี๋ยวผมจะสูบแก๊สไฮโดรเจนกลับเข้าไปเอ้าพลังงานหมด ไหนเป็นยังไง โอเคมีการสูบแก๊สไฮโดรเจนเข้ามาเก็บในแท้งแล้ว ตรงนี้ที่ผมสูญเสียไปเนี่ยผมกำลังจะได้คืนแล้วนะ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย โอเค โอเคทีนี้เขาจะดันแก๊สไฮโดรเจนมาทางนี้ เดี๋ยวรอนะฮะรอให้อ่าเข้ามาปั่นไฟปั่นไหมเนี่ย ไม่มีคนมาปั่นไฟเลยเหรอ เออผมต้องการผมต้องการคน คนจัดการเครื่องกลนะฮะ อันนี้คัดลอกการตั้งค่า โอเคไม่มาปลูกดีนักใช่ไหม นี่ต้องอย่างนี้ อย่าให้ต้องใช้แรงงานทาสนะ ชอบเหรอ โอเค ตัวนี้เป็นไง อุณหภูมิอืม ยังพอได้อยู่ไหมยังพอได้อยู่ โอเคตรงนี้หมดแล้วเหรอ โอเคถ้าหมดแล้วก็ปรับเป็น เก้าเหมือนเดิม นะฮะ ตรงนี้คัดลอกการตั้งค่าเอามาใส่ซะ อุณหภูมิเป็นไงอุณหภูมิตัวนี้ค่อนข้างเย็นเลยนะต้นมิววูดผมอุณหภูมิลดลงเรื่อยๆแล้ว ถ้าอุณหภูมิลดต่ำกว่าสิบองศาเขาจะไม่โตนะฮะ ผมสามารถเอา เอ๊ที่จริงตรงนี้เนี่ย ผมไม่น่าเอากระเบื้องฉนวนนะ ใช่ไหมให้ความร้อนมันออกมาเลย ให้ความร้อนมันออกมานะน่าจะดีเพราะว่าความร้อนเขาก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ถ้ามันร้อนเกินไปผมค่อยเอากระเบื้องฉนวนมาใส่ทีหลังใช่ปะ ผมต้องการความร้อนแผ่ขึ้นมาข้างบนให้มาถึงต้นมิลวูดนะฮะ นี่ไงตรงนี้เขา อุณหภูมิมันต่ำกว่าสิบเขาไม่โตแล้วฮะ เอ่อผมจะต้อง กระเบื้องอันนี้ อ่า เป็นกระเบื้องธรรมดาดีกว่าเนาะ โอเคตรงนี้อุณหภูมิก็ จะค่อยๆออกมาแล้วก็เพิ่มขึ้นนะฮะแล้วผมคิดว่า ความร้อนจากห้องนี้น่าจะแผ่ขึ้นไปถึงด้านบนนี้นะฮะ ถ้ามันร้อนเกินไปเมื่อไหร่ผมก็จะเอากระเบื้องฉนวนมาปิดเอาไว้นะฮะอาจจะเหลือแค่รูไม่กี่รูนะให้ความร้อนมันออกมานิดนึงนะฮะ ตอนนี้ oxygen ไม่ออกมาเลย เพราะว่า เขาไม่ค่อยปล่อยแก๊ส oxygen กับไฮโดรเจนออกมานะ เพราะว่าความดันนะฮะ ความหนาแน่นของแก๊สนี้มันอยู่สูงละสูงมากๆเลย ผมอาจจะต้อง สูบ oxygen มาเก็บใส่แท้งไว้ก่อนนะฮะ ผมขอดูก่อนนะ ในระดับเดียวกัน อ่า ตรงนี้น่าจะได้ น่าจะได้ สาม สามแท้ง ไม่ใช่สามแท้ง สามชั้น ตรงนี้ ตรงนี้ได้หนึ่งแท้ง ตรงนี้หนึ่งแท้ง อ่า ได้หลายแท้งอยู่นะ ตรงนี้เอาไว้เก็บเป็น oxygen ฉุกเฉิน น่าจะได้อยู่นะ แต่ว่าผมจะต้องขุดตรงนี้ออกให้หมดเลย ขุดตรงนี้ ขุดตรงนี้ อ่า ผมขอทำกระเบื้องนี้ก่อน หนึ่ง สอง สาม ต้องทำระดับนี้ใช่ไหม มาถึงประมาณนี้ แล้วก็ให้เขาขุด ตรงนี้ขุดออกให้หมดเลยนะ ตรงนี้เขาต่อแล้วใช่ไหม ถ้าเขาต่อแล้ว อ่ะ มาปิดคืนซะ อ่า ขอขั้นสุดได้ไหม รีบๆปิด รีบๆปิดตัวนี้ อ่า อันนี้ต้องการอีกหนึ่งแท้ง ตรงนี้หนึ่ง อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวรอเขาขุดก่อนนะ โอเค ขุดแล้ววางอีกหนึ่ง ตรงนี้ คิดว่าเท่านี้จะพอไหม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ต่อท่อแก๊ส อ่า ฝั่งนี้ใช้สองถังนี้ ส่วนฝั่งนี้ใช้สองถัง ตัวนี้น่าจะโอเคนะ ฝั่งละสองถัง ทีนี้ต่อท่อแก๊ส ต่อท่อแก๊สเข้ามานี่ เข้าขาวและเขียวเข้าขาว อย่างนี้ อันนี้ก็ เขียวมาเข้าขาวและเขียวมาเข้าขาวอย่างนี้ ส่วนตรงนี้ ปล่อยขึ้นด้านบน อย่างนี้นะ อ่า ตรงนี้ตัดไปก่อน ตรงนี้ตัดไปก่อน อ่า ตรงนี้ ตรงนี้จะต้อง ท่อแก๊ส เอาขึ้นมานี่ ตีคู่มาดีไหม ไม่ดี ไม่ดี ตีคู่ไม่ดี อืม เอามานี่ แล้วก็ต่อเข้านี่ ได้ไหมอ่ะ ได้อยู่มั้ง แสดงว่าผมจะต้องตัดใช่ไหม ผมต้องตัดท่อช่วงนี้นะฮะ ผมต้องตัดท่อช่วงนี้ ผมได้ยินเสียงการวิจัยเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปดูนะฮะ ตัดถึงตรงนี้ โอเค ตอนนี้วิจัย วิจัยถังเก็บน้ำเสร็จแล้วใช่ปะ เอาอะไรต่อดี อ่า exosuit ดีไหม อุ้ย ผมยังไม่เห็นเรโคเลย ดาวดวงนี้ผมยังไม่เห็นเรโคเลยฮะ ผมจะมี exosuit ชุด exosuit เอาไว้ใช้หรือเปล่าเนี่ย เอ่อ ถ้ายัง ถ้ายังไม่มีใช้นี้อย่าพึ่งนะ คาร์บอนไดออกไซด์เหรอ ดักคาร์บอนดีไหม ไหนดูซิ คาร์บอนไดออกไซด์ตรงนี้ ยังไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะ เพราะว่าเขาสามารถ oxygen ยังสามารถดันลงไปได้อยู่ อันอื่นซิ เอ่อ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างเอ่ย จับสัตว์ไหม นี่ไง จับสัตว์ก็น่าสนนะ อ่ะมา เอาจับสัตว์มา ตรงนี้สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วฮะ แต่ว่าเรายังไม่มี ไม่มีคนเก็บเกี่ยวเลยนะ เอ๊ะ หรือว่าคนต่อไปเราจะเอาเกษตรกรรมดี ถ้ามีเกษตรกรรมผมก็จะเอามานะฮะ อุณหภูมิตอนนี้เริ่มออกไปด้านบนได้แล้วนะ ข้างบนนี้ อันนี้ท่อแก๊สขาดเหรอ อ๋อ ท่อแก๊สขาดเขาก็เลยไม่ทำงานฮะ โอเค ให้เขาหยุดไปก่อนเนาะ ส้วมเต็มแล้ว และห้องนอนก็ยังไม่มีเลย อ่า อันนี้ อ่า ถังเก็บของเหลว ผมจะให้เขาเก็บตรงไหนดี ตรงนี้เป็นบันไดใช่ไหม บันได บันไดจะต้องลงมานี่ เดี๋ยวผมขอขยับบันไดนิดนึงนะ ผมจะขยับบันไดเอามาไว้ชักสัก สักช่วงนี้ สักช่วงนี้นะ แล้วผมก็จะลบบันไดที่เดิมตรงนี้ ผมจะขยายห้องน้ำออกมา อันนี้ก็ขยายออกมาด้วย ตรงนี้ ห้องน้ำขยายออกมาถึงตรงนี้ ได้ใช่ปะ ตรงนี้ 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 แล้วก็ประตูโปร่งมาไว้ตรงนี้ ผมก็จะลบตรงนี้ทิ้งนะฮะ ลบตรงนี้ทิ้งไป แล้วผมก็จะลบอ่างล้างมือ อ่า ให้เขาขุดตรงนี้ออกก่อนนะ ให้เขาจัดการตรงนี้ก่อน หนึ่ง สอง สาม ฮะ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม เอ้า ไม่ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แสดงว่าผมจะต้องขยับ ขยับประตูนะ ไปอีกช่องหนึ่ง อ๋อ โอเค ขยับก็ขยับฮะ ขยับมานี่ ขยับมานี่อย่างนี้ ประตูเอามาไว้ตรง อ่า ไม่ได้ต้องทุบนี่ออกก่อน ทุบออก ทุบออก มา เอ้า ออกไม่ได้เหรอ เขาลงไม่ได้เหรอ ตรงนี้ เอ้า ได้อยู่นี่ แล้วไป ตรงนี้ อ่ะ มาสร้างใส่ตรงนี้ ทุบตรงนี้ออกไป ตรงนี้ออกไป ทีนี้ อ่ะ อย่าลืม อย่าลืมตรงนี้ด้วย เอานี้ออกไปด้วยนะ ทีนี้ส้วมผมต้องขยับมาหนึ่งอ่างล้างมือขยับไปอีกหนึ่ง อ่างล้างมือตรงนี้ มานี่หนึ่ง ใช่ไหม ตรงนี้อีกหนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ผมจะทุบตรงนี้ออก ไปหนึ่งแล้วก็เอาส้วมมาเพิ่มอีกหนึ่ง นะฮะ โอเคเก็บอาหารไว้กิน ผมยังไม่ได้ทำตู้เย็นเลยใช่ปะ อาหารเขาอาจจะเน่าเสียได้นะแต่ว่าเรายังกินอาหารไม่เยอะตอนนี้อาหารเพิ่มละเป็น สองหมื่นสี่พัน น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ ตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยใกล้เสร็จแล้วนะ โอเคตอนนี้ oxygen ก็เข้ามาเก็บแล้วเรียบร้อย ยังเหลือตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากสักเท่าไหร่นะส่วนมากนี้จะเป็นการปรับปรุงระบบแก๊สนะฮะแล้วก็หลักๆที่ผมทำก็คือฟาร์มอาหารนั่นเองซึ่งอุณหภูมิ ยังไหวอยู่นะยังพอสามารถที่จะ ปลูกผักได้อยู่เพราะว่าผมเอาอันนี้เนี่ยกระเบื้องธรรมดานะมาใส่เพื่อให้ความร้อนมันระบายขึ้นมาด้านบนนะฮะเพื่อให้แถวนี้ไม่เย็นจนเกินไป และสามารถปลูกผักได้นะฮะแต่ถ้ามันเย็นจนเกินไปเมื่อไหร่เนี่ย ผมก็ยังคิดไม่ออกเลยนะฮะว่าผมจะเอา ความอบอุ่นจากไหนมาหล่อเลี้ยงต้นไม้ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปนะ ตรงนี้เขาก็โอเคสูบแก๊สแล้วใช่ไหม ตรงนี้ความดันแก๊สก็จะลดลงไปเรื่อยๆแล้วนะเครื่องนี้จะทำงานตลอดแล้วก็จะมีแก๊สไฮโดรเจน สูบออกมาปั่นไฟนี้ตลอดเวลาแล้วนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับนอนหลับฝันดีผีดึงขาบ๊ายบายรักนะครับจุ๊บจุ๊บ